ประเทศไทยดำเนินงานโครงการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ทั้งในระดับพื้นที่และสาขาการพัฒนาต่างๆ พบว่ายังมีข้อจำกัดในการบริหารเชิงพื้นที่ นำไปสู่ความไม่สมดุลในด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ทำให้เกิดความขัดแย้งและไม่เชื่อมั่นของผู้มีส่วนได้เสียในบางโครงการและแผน ภาครัฐตระหนักถึงความท้าทายของการพัฒนาที่นำไปสู่ความยั่งยืน จึงผลักดันการนำระบบการประเมินแผนการพัฒนาอีกเครื่องมือหนึ่งมาใช้ เรียกว่า SEA หรือการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ เพื่อเป็นเครื่องมือในการบูรณาการด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ของแผนหรือแผนงานพัฒนาต่างๆ เพื่อสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืน ที่องค์กรระหว่างประเทศ และนานาชาติทั่วโลกให้การยอมรับ และนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการวางแผนพัฒนาประเทศ เพื่อบรรลุความยั่งยืน ดังนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นายกรัฐมนตรีได้แต่งตั้ง คณะอนุกรรมการการประเมินสิ่งแวดล้อมระดับยุทธศาสตร์ ภายใต้คณะกรรมการเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน กพย เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนา SEA ของประเทศไทย SEA คือ กระบวนการประเมินอย่างเป็นระบบ เพื่อสนับสนุนกระบวนการตัดสินใจในการวางแผน อันนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน โดยให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วม และบูรณาการด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม SEA และ อี ไอ เอ เป็นเครื่องมือที่มีความแตกต่างกันในการนำไปใช้ ถึงแม้ว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการประเมินเหมือนกันก็ตาม โดย SEA ใช้ในการประเมินผลกระทบของนโยบาย แผน ซึ่งอยู่ในระดับการตัดสินใจที่สูงกว่าโครงการ และเกิดจากวิสัยทัศน์ และวัตถุประสงค์ระยะยาวกว่า ในพื้นที่ที่ใหญ่กว่า ครอบคลุมประเด็นสำคัญที่ต้องการบูรณาการมากกว่า และมีผู้มีส่วนได้เสียที่แตกต่างหลากหลายความต้องการ จึงต้องมีความยืดหยุ่นในการพัฒนา และประเมินทางเลือกที่เหมาะสมต่อการพัฒนา อีกทั้งยังสามารถทบทวนแผนได้เป็นระยะ ส่วน อี ไอ เอ ใช้ในการประเมินผลกระทบในระดับโครงการ ซึ่งเป็นการตัดสินใจในระดับปฏิบัติการ เกิดจากขอบเขตการพัฒนาที่ชัดเจนแน่นอน ในพื้นที่จำกัด ครอบคลุมประเด็นผลกระทบจากกิจกรรมของโครงการที่จะดำเนินงาน ดังนั้น อี ไอ เอ เป็นเรื่องของการนำสิ่งที่ต้องการที่ชัดเจนแล้วมาปฏิบัติให้ลุล่วงอย่างเหมาะสม ไม่ใช่การวางแผนการพัฒนาระยะยาว การจัดทำ เอส อี เอ ส่งผลให้เกิดประโยชน์หลายด้าน ตั้งแต่ทำให้การจัดทำแผนมีลักษณะเป็นเชิงรุก ที่เน้นการประเมินและป้องกันผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการพัฒนา อีกทั้งช่วยเสริมสร้างกระบวนการจัดทำแผน ให้มีการพิจารณาผลกระทบที่ครอบคลุม ทั้งด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม โดยหัวใจสำคัญของ เอส อี เอ คือช่วยเสริมสร้างความโปร่งใส และความเชื่อมั่นสาธารณะ และความไว้ใจในการตัดสินใจการพัฒนา จากกระบวนการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ส่งผลให้การดำเนินการตามแผน ประหยัดเวลาและงบประมาณ เนื่องจากมีการประเมินผลกระทบตั้งแต่เริ่มต้น รวมทั้งมีการรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนต่างๆ อย่างแท้จริง ลักษณะสำคัญของ เอส อี เอ คือ หนึ่ง มีทางเลือกและมาตรการที่เหมาะสม สอง บูรณาการผลของ เอส อี เอ กับกระบวนการจัดทำแผนให้บรรลุวิสัยทัศน์ โดยมีรูปแบบการเชื่อมโยง เอส อี เอ กับแผน มีได้หลายลักษณะดังนี้ รูปแบบที่ หนึ่ง เอส อี เอ ที่เชื่อมโยงกับกระบวนการจัดทำแผนแบบแยกส่วน โดยผู้จัดทำ เอส อี เอ จะส่งผลการจัดทำ เอส อี เอ ที่เสร็จแล้วให้กับผู้จัดทำแผน รูปแบบที่ สอง เอส อี เอ ที่เชื่อมโยงกับกระบวนการจัดทำแผนแบบคู่ขนาน โดยผู้จัดทำ เอส อี เอ และผู้จัดทำแผนดำเนินการพร้อมกันเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูล และผลของการดำเนินการตามขั้นตอน เอส อี เอ จะนำไปรวมกับการจัดทำแผนตลอดกระบวนการ รูปแบบที่ สาม เอส อี เอ ที่เชื่อมโยงกับกระบวนการจัดทำแผนแบบบูรณาการ เป็นการดำเนินการ เอส อี เอ ได้พร้อมกับการจัดทำแผนตลอดกระบวนการ มีการแลกเปลี่ยนและสื่อสารระหว่างกันตลอดเวลา ก่อให้เกิดการบูรณาการระหว่างการจัดทำแผนและ เอส อี เอ อย่างสมบูรณ์ รูปแบบที่ สี่ เอส อี เอ ที่ยึดการจัดทำแผนเป็นหลัก เป็นการดำเนินการที่มีความยืดหยุ่นสูง โดย เอส อี เอ จะสนับสนุนบางขั้นตอนและในช่วงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งจะทำการหารือกับผู้จัดทำแผนตลอดกระบวนการ ทั้งนี้ เอส อี เอ ที่มีประสิทธิภาพ ต้องมุ่งให้เกิดการบูรณาการทุกขั้นตอนของกระบวนการจัดทำแผนหรือแผนงาน เพื่อนำไปสู่แผนที่บรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน